คำว่าเข้า ไอซียู เราก็ตกใจแล้วเนาะแต่พอมาเห็นสายระยงระยางไปหมดสงสารลูกลูกร้องเราก็ร้องด้วยแบบใจจะขาดน่ากลัวจริงๆ ลูกป่วยอ่ะก็คือมันไม่สบายใจอยู่แล้วแหละสิ่งที่พีคที่สุดคือวันที่ย้ายมา ไอซียู คำว่าเข้า ไอซียู คือแบบเราก็ตกใจแล้วเนาะแต่พอมาเห็นน่ะสายอะไรระยงระยางไปหมดมันต้องติดเครื่องมือพะรุงพะรังมากแล้วน้องเล็กอะค่ะเขาไม่ให้เฝ้าอยู่แล้วเนาะตื่นมาก็ร้องไห้แล้วร้องหนักมากอะคือแบบสงสารลูกลูกร้องเราก็ร้องด้วยแบบใจจะขาด อาร์เอส วี อ่ะรู้จักจากข่าวจากเวลาไปหาหมอแรกๆแหละว่าเออมันน่ากลัวแต่ไม่เคยศึกษาว่ามันน่ากลัวมากขนาดนี้น่ากลัวจริงๆ อาร์ เอส วี มันเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจโรคนึงก็คืออาการโดยทั่วไปเหมือนอาการหวัดเริ่มแรกเนาะน้ำมูกไหลไอแต่ว่าอาการเริ่มต้นของเด็กแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะแค่น้ำมูกบางคนไข้สูงปี๊ดพีคมาเลยของน้องเจ้าขาคือน้องเป็นหวัดมีน้ำมูกใสๆแฉะๆไหลอยู่ประมาณอาทิตย์นึงแล้วตอนแรกพี่เข้าใจว่าติดจากพี่คนโตเขาประมาณสามขวบเขาไปโรงเรียนแต่ว่าพี่เขาก็มีน้ำมูกเหมือนกันไม่ได้แสดงอาการอย่างอื่นจนประมาณอาทิตย์นึงสองวันก่อนไปหาหมออ่ะเขาไอเยอะมากแล้วก็กลางคืนอ่ะเสียงหายใจแปลกๆก็คือพี่ก็รู้แล้วแหละว่ามันเริ่มผิดปกติวันรุ่งขึ้นพี่เลยพาไปหาหมอแต่น้องยังไม่มีไข้แล้วก็ไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากไอกับมีน้ำมูกหมอก็ฟังปอดปอดก็ยังโอเคทุกอย่างโอเคถ้าดูตอนนี้ก็คือเป็นอาการหวัดทั่วไปแต่หมอก็บอกว่าแต่ตอนนี้มีโรคที่น้องเล็กต้องระวังคือไข้หวัดใหญ่กับ อาร์ เอส วี แต่ว่าค่าตรวจแลบราคาสองแลบที่จะต้องตรวจเนี่ยมันประมาณ สองพัน กว่าบาทแต่พี่บอกโอเคค่ะตรวจไปเลยค่ะคุณหมอจะได้แบบสบายใจเผื่อน้องเป็นพอแลบออกมาก็คือน้องเป็น อาร์ เอส วี ที่ตัดสินใจว่า admit เลยเพราะว่ากลัวจะกลับไปแล้วจะไปติดพี่อีกพอ admit ปุ๊บคืนนั้นไข้ peak เลยคืออาการก็เริ่มดีขึ้นมีไข้สูงสามสิบเก้าอาการของ อาร์ เอส วี ช่วง peak ก็คือเป็นไข้แล้วก็ระบบการหายใจมันจะล้มเหลวปริมาณออกซิเจนในเลือดก็จะต่ำต่ำกว่าปกติคืนแรกก็คือยังไม่มีปัญหาเรื่องปริมาณออกซิเจนต้องเคาะปอดดูดเสมหะแล้วก็พ่นยาทุกสี่ชั่วโมงจน admit คืนที่สองน้องเริ่มหายใจแรงหายใจเร็วตรงหน้าอกบุ๋มก็คือเป็นอาการข้างในคือปอดเลือดน่าจะต้องมีปัญหาแล้วหมอก็เอาไปเอ็กซเรย์ก็คือหลอดลมฝอยมันอักเสบเริ่มเริ่มบวมและยิ่งดึกปริมาณออกซิเจนในเลือดยิ่งต่ำลงจนไม่ถึงเก้าสิบเป็นสาเหตุที่ว่าต้องย้ายโรงพยาบาลมาที่ ไอซียู เด็กของโรงพยาบาลรัฐบาลในจังหวัดที่มันมีออกซิเจนแรงดันสูงย้ายโรงพยาบาลมาด่วนตอนตีสามเพื่อมาใส่ออกซิเจนตัวนี้คืออยู่ในห้อง ไอซียู ประมาณสองวันสองคืนน้องเริ่มดีขึ้นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นออกซิเจนธรรมดาย้ายมาห้องข้างนอก ไอซียู ได้อีกสองวันแล้วก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นประมาณเก้าวันค่ะก็กลับบ้านได้ที่นี่เขาจะเป็นทีมคุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านโรคทางเดินหายใจเด็กในเด็กเล็กอ่ะแอดมิทเป็นเดือนก็มีค่ะขั้นต่ำอ่ะเจ็ดวันสำหรับเด็กเล็กต่ำกว่าหนึ่งขวบอ่ะจะค่อนข้างแรงเพราะว่าน้องเขายังคือเอาเสมหะออกไม่ได้ถ้าเอาเสมหะออกไม่ได้มันก็จะลงไปอุดตันอุดตันอุดตันข้างในเรื่อยๆอากาศเข้าไปแต่ออกแลกเปลี่ยนออกมาไม่ได้อะค่ะมันอันตรายตรงนี้ในบางคนน่ะก็อาจจะแบบรุนแรงถึงขั้นใส่ท่อหายใจเลยก็มี ตอนนี้คือที่คุณหมอให้กลับบ้านเพราะว่าเออเสียงปอดคือเคลียร์ขึ้นไม่มีเสียงวีดวีดแล้วก็เสมหะไม่มีและอาจจะมีแบบไอบ้างห่างๆแต่คือไม่ได้อันตรายแล้วไม่มีไข้มาสามวันแล้วก็เลยกลับบ้านได้แล้วว่าให้ยาฆ่าเชื้อกลับไปทานต่อให้ครบเจ็ดวันถ้ามีอาการมันกลับมาใหม่ก็มาหาหมอหนึ่งเดือนนัดเอ็กซเรย์ปอดดูเพราะว่า อาร์เอสวี มันคล้ายๆโควิดเลยอะพอเป็นแล้วอะปอดมันจะมีปัญหาน้องจะป่วยง่ายต้องดูแลอย่างดีจนกว่าเขาจะแข็งแรงภูมิเขาแข็งแรงห้าขวบหกขวบขึ้นไปเขาถึงจะดีขึ้น ช่วงนี้ถ้าน้องมีอาการผิดปกติถ้าเริ่มเป็นหวัดมีน้ำมูกไหลให้ไปหาหมอเลยดีกว่าให้ตรวจให้ละเอียดถ้าสงสัยถ้าพอมีกำลังก็ให้ตรวจเลยเพราะว่าถ้าเกิดโชคร้ายเป็น อาร์เอสวี ขึ้นมาคือถ้ารู้เร็วเราก็จะรักษาได้เร็วขึ้นอันนี้ก็คือขนาดแบบว่าคิดว่าแม่รอบคอบเราก็ตรวจเร็วแล้วนะ ยังแบบเป็นเยอะขนาดนี้ติดง่ายอะค่ะวิธีการติดมันเหมือนกันกับโควิดเลยค่ะอย่างตัวเราเองเราจะป้องกันก็คือเราจะจิบจะจับอะไรเข้าปากคือเราก็ต้องล้างมือเจลแอลกอฮอล์ก็เอากลับมาใช้ได้เลยแมสก็ต้องใส่ตลอด